ก่อนกินข้าวชาวเกาหลีเขาพูดอะไรกันนะ ใน อี พี นี้นะคะ เข็มจะเอาภาษาที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมการรับประทานอาหารของชาวเกาหลีมาฝากกันค่ะ ปกติแล้วถ้าเราเคยเห็นหนังเกาหลีใช่ไหมคะ ในหนังเกาหลีเนี่ย ตอนที่กินข้าวเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมเยอะมากเลย ตั้งแต่อาหารที่เป็นเอกลักษณ์ อย่างเช่น พิบิมบับ เคยได้ยินกันใช่ไหมคะ จาจังมยอน ใช่ไหมคะ เนงมยอน อะไรอย่างนี้ ที่มันเป็นแบบเวอร์ชันเกาหลีเกาหลีมากๆเลย หรือ เอ่อ เราอาจจะเคยเห็นกับข้าวจานเล็กๆที่เขาใส่ผักมา เขาจะเรียกว่าพันชัน พันชัน หรือว่าเครื่องเคียงนั่นเองค่ะ ปกติแล้วถ้าเราไปกิน อาหารเกาหลีในร้านที่มันเป็นของชาวเกาหลีเองเนี่ย เขาจะมีพันชันมาให้เป็น service service คือให้ฟรีนะคะ คือเติมเท่าไหร่ก็ได้ เป็นกับข้าว เป็นเครื่องเคียงนั่นเองค่ะ แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ย ชาวเกาหลีเขามักจะกินกิมจิกันใช่ไหมคะ คือเราอาจจะสงสัยว่าเกาหลีกินกิมจิทุกมื้อหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ทุกมื้อนะคะ อาหารบางประเภทก็ไม่ได้กินกับกิมจินะคะทุกคน มีเพื่อนเกาหลีเคยถามเข็มเหมือนกันว่าคนไทยอ่ะเขากินอะไรเป็นอาหารเหมือนกิมจิไหม ส้มตำหรือเปล่านะคะ อันนั้นก็เป็นความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งเนาะ จริงๆแล้วคนไทยไม่ได้กินส้มตำเยอะขนาดนั้น แล้วก็เราไม่ได้มีผักที่เป็นทุกมื้ออาหารใช่ไหมคะ แต่ว่าชาวเกาหลีเนี่ยก็จะกินกิมจิบ่อยมาก หรือถ้าไม่มีอะไรกินจริงๆ ก็กินกิมจิคู่กับข้าวก็อร่อยมากค่ะทุกคน วันนี้ค่ะเข็มจะมาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่ชาวเกาหลีเขาจะรับประทานอาหารเนี่ยเขาจะต้องพูดประโยคอะไรบางอย่างก่อน แล้วก็หลังจากรับประทานอาหารเสร็จหรือกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะพูดประโยคอะไรบางอย่างหลังจากนั้นด้วย วันนี้เราจะมาดูกันเพื่อที่จะได้นำไปฝึกใช้ในชีวิตจริงๆกันค่ะ โอเค ก่อนที่จะกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเข็มจะขอยกประโยคตัวอย่างแบบเป็นรูปสุภาพ แล้วก็เป็นรูปไม่สุภาพเนาะ เอาเป็นว่าเรารู้กันว่าถ้าสมมติว่าประโยคมันเป็นรูปโย รูปซึมนิดา หรือลงท้ายด้วยชิปชิโยแบบนี้นะคะ เซโย อะไรที่มันเป็นโยคือเป็นรูปสุภาพ แต่ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่มีโย ก็ไม่ใช่รูปสุภาพเนาะ โอเคนะคะ โอเค คำแรกเลย ปกติแล้วก่อนกินข้าว ก่อนรับประทานอาหาร ถ้าสมมติเราไปกินข้าวกับผู้ใหญ่ กับพ่อแม่ กับ คนที่ไม่สนิท กับครูบาอาจารย์นะคะ กับเจ้านายอย่างนี้ ก่อนที่จะกินนะคะ เราก็จะพูดว่า 잘 먹겠습니다 잘 먹겠습니다 잘 เนี่ยมันแปลว่าดีใช่ไหมคะทุกคน แต่ทีเนี้ยเวลาเอามาพูดกับคำเนี้ยมันจะแปลว่าจะตั้งใจกินนะคะ จะทานให้อร่อยนะคะ แบบนี้นะคะ 잘 먹겠습니다 잘 먹겠습니다 ถ้าสมมุติว่าเราไปกินกับเพื่อนล่ะ เอาแบบไม่สุภาพบ้าง เราก็สามารถพูดได้ว่า 잘 먹을게 잘 먹을게 จะกินให้อร่อยนะ เออ เดี๋ยวจะตั้งใจกินนะ แบบนี้นะคะ แล้วถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเราไปในฐานะผู้ใหญ่บ้างล่ะ ถ้าสมมติว่าเราอ่ะพารุ่นน้องนะคะ เด็กๆไปเลี้ยงข้าวแบบนี้ พาไปกินข้าว แล้วก่อนที่จะรับประทานอาหาร เราก็จะบอกเขาว่า 맛있게 드세요 맛있게 드세요 แปลว่ารับประทานให้อร่อยนะคะ ทานให้อร่อยนะ ถ้าไม่สนิทกันนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าสนิทกัน เป็นน้องเรา เป็นญาติเรา เป็นหลานเรานะคะ เราสามารถพูดได้ว่า 맛있게 먹어 맛있게 먹어 นะคะ ก็คือกินให้อร่อยนะ แบบนี้นะคะ หรือ 잘 먹어요 잘 먹어 ก็ได้นะคะ กินเก่งๆนะ กินให้อร่อยนะ กินเยอะๆนะ ก็ได้นะคะ หรือ 많이 먹어 많이 먹어 많이 แปลว่าเยอะใช่ไหมคะ 많이 먹어 จึงแปลว่ากินเยอะๆนะ ทานเยอะๆนะ นั่นเองค่ะ วัฒนธรรมของชาวเกาหลีเมื่อรับประทานอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สำคัญเลย คือปกติแล้วเวลาผู้ใหญ่กับผู้น้อยไปกินข้าวด้วยกัน หรือผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผู้ใหญ่จะเป็นคนจ่ายเงิน จะไม่ให้เด็กจ่ายเงินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าไปกับครูอาจารย์หรือไปกับผู้ใหญ่เนี่ย อย่าพยายามเลี้ยงข้าวนะคะ เพราะว่ามันเป็นมารยาท ผู้ใหญ่เขาจะต้องเลี้ยงเรา ถ้าสมมติเราไปจ่ายเงินตัดหน้าเขา เขาอาจจะรู้สึกไม่ดีนั่นเองค่ะ อ่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราจะพูดกันนั่นก็คือ 잘 먹었습니다 잘 먹었습니다 แปลว่ารับประทานอิ่มแล้วค่ะ กินอร่อยดีค่ะ รับประทานอร่อยค่ะ รับประทานอร่อยมากค่ะ กินเสร็จแล้วค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ 잘 먹었습니다 잘 먹었습니다 นะคะ หรือว่าถ้าไปกับเพื่อนล่ะ เราก็บอกว่า อืม 잘 먹었어 잘 먹었어 กินอิ่มแล้วนะ กินอร่อยมากเลยนะ กินดีแล้วนะ กินเก่งแล้วนะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ และถ้าสมมติว่าเราต้องการบอกว่าอิ่มแล้วค่ะ ในกรณีที่กินแต่ว่ามันอาหารมันเยอะมาก เราไม่สามารถกินหมดนะคะ เราจะบอกว่า เฮ้ย อิ่มแล้วค่ะ สามารถพูดได้ว่า 배불렀어요 배불렀어요 ท้องป่องแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ เต็มท้องแล้วค่ะ หรืออีกคำหนึ่งนะคะ ที่ชาวเกาหลีมักจะใช้พูดกัน ก็คือ 다 먹었어요 다 먹었어요 다ในที่นี้นะคะ แปลว่าทั้งหมด 먹었어요 ก็คือกินแล้วใช่ไหมคะ ตอนแรกที่เข็มได้ยินคำนี้เนี่ย เข็มคิดว่าเขาบอกให้เราอ่ะกินข้าวให้หมดนะ แบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าสมมติมีคนถามว่า 다 먹었어요 다 먹었어요 แปลว่าคุณกินเสร็จแล้วใช่ไหม คุณรับประทานอิ่มแล้วใช่ไหม คุณกินจนพอแล้วใช่ไหม แบบนี้นะคะ 다 먹었어요 ถ้าเราอยากจะบอกว่า โอเคค่ะ อิ่มแล้วค่ะ กินแค่นี้พอแล้ว เราสามารถพูดได้ว่า 다 먹었어요 다 먹었어요 หรือถ้าจะพูดกับเพื่อนก็ต้องบอกว่า 다 먹었어 다 먹었어 ที่ไม่ได้แปลว่ากินหมดแล้วนะคะ แต่แปลว่าฉันกินอิ่มแล้วนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นรูปหนึ่งที่ชาวเกาหลีใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็ได้รู้แล้วว่าคำพูดที่ชาวเกาหลีใช้พูดก่อนที่จะรับประทานอาหารมีอะไรบ้าง มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในภาษาเกาหลีก่อนที่เราจะรับประทานอาหารสามารถพูดได้ว่า 잘 먹겠습니다 잘 먹겠습니다 และเมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า 잘 먹었습니다 잘 먹었습니다 อ่าแล้วถ้าสมมติว่าไปกับคนอื่นบ้างล่ะ บอกเพื่อนว่ากินข้าวให้อร่อยนะ รับประทานอาหารให้อร่อยนะคะ สามารถพูดได้ว่า 맛있게 드세요 맛있게 드세요 แล้วถ้าสมมติว่าอิ่มแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ สามารถพูดได้ว่าไงคะ 다 먹었어요 다 먹었어요 ถ้าใครฟังแล้วนึกไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเข็มจะใส่ประโยคทั้งหมดไว้ใน description ให้ไม่ต้องตื่นเต้นเนาะ ลองฟังก่อนแล้วก็ไปดูที่ประโยคด้านล่างได้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าอยากให้เข็มพูดถึงเรื่องการเรียนภาษาเกาหลี หรือว่านำคำศัพท์เกาหลีหมวดไหนมาฝากเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์บอกเข็มไว้เลย หรือว่า ทวิตเตอร์ บอกเข็มไว้ก็ได้ แล้วก็ติด แฮชแท็ก KK ภาษาเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเข็มจะนำมาทำเป็น Podcast แบบนี้ให้ค่ะ สำหรับ อี พี นี้เข็มไปแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากพูดภาษาเกาหลีเป็น ต้องฝึกเท่านั้นค่ะ ไม่มีทางอื่นแล้ว วันนี้เข็มไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อันยอง